สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆนะครับหลายๆท่านเนี่ยนะฮะถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะคำถามนะครับผมก็จะรวมๆไว้เลยนะ MetFi เนี่ยเสี่ยงมากไหมเสี่ยงแค่ไหน จะ rug pull ไหมจะปิดหนีไหมนู่นนี่นั่นนะก็คำถามทรงๆนี้นะครับประมาณนี้ เอาเป็นว่านะครับคือผมเองเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้อนาคต ผมไม่สามารถที่จะตอบได้ในคำถามพวกนี้แต่ผมมีข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแล้วก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับคือข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปสอบหาเพิ่มเติมได้ แล้วก็ให้เราคิดตามนะบนเหตุผลของความเป็นจริงนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคำถามที่ว่า MetFi นะครับจะปิดหนีไหมนะครับจอดำไหมนะครับจะบินไหมจะหายไหมคำถามนี้นะครับเราต้องเข้าใจโครงสร้างของ Matrix ก่อนถูกไหมครับเรื่องของ Matrix เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับทำวิดีโอไปแล้วเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจโครงสร้าง Matrix เนี่ยนะครับคุณจะเข้าใจรูปนี้ เราสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของ MetFi แล้วกัน สมมติว่าคุณเป็นผู้สร้างแล้วกันนะเป็น developer คุณสร้าง MetFi ขึ้นมาเนี่ยผมถามหน่อยว่าคุณจะเอาตัวเองไปวางไว้ในลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4 5 6 7 8 9 10 อะไรก็ว่าไปลำดับที่1นี่หมายถึงว่า number one นะครับ member แรกนะครับ member แรกของแพลตฟอร์มเลยแหละอย่างตอนนี้นะครับ MetFi มี member ทั้งหมด 11,927 member ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้คุณสร้างมันขึ้นมาเนี่ยคำถามที่ผมจะถามคุณว่าคุณจะเอาตัวเองไปไว้ใน member แรกไหม ถ้าเป็นผมนะ แน่นอนผมต้องเอาตัวเองไปวางไว้ใน member แรกอยู่แล้วแหละ แล้วคิดว่า dev ทุกคนเนี่ยที่ช่วยกันร่วมพัฒนาโปรเจกต์ MetFi เนี่ยนะครับคุณคิดว่าเขาจะไม่เอาอะไรเลยเหรือนะครับมันต้องเอาอยู่แล้วนะครับในเมื่อเขาเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับเขาจะต้องวางตัวเองเป็นวาฬหลังค่อมเลยนะครับ 1 2 3 4 คือ Smart Contract เขียนให้ number one เนี่ยนะครับเข้าไปซื้อวาฬหลังค่อมก็คือตัวที่1จากนั้นมันก็จะเป็นการเริ่ม run Smart Contract ก็คือคนที่2คนที่3เนี่ยก็เข้ามาซื้อตามระบบคนเหล่านี้นะครับผมเดาเลย 100% นะครับต้องเป็น developer ชัวร์เผลอๆนะครับ dev บางคนนี่อาจจะสัก 10-20 บัญชีนะครับก็ไล่ต่อๆกันไปต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณคิดดูนะครับว่าณตอนนี้นะครับเงินที่อยู่ข้างล่างของ member ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือพวกเราๆเนี่ยนะครับมันวิ่งขึ้นมาหาพวก dev เหล่านี้อยู่แล้วนะครับตามระบบ Matrix เขาอยู่บนสุดของผัง Matrix เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าพวก dev เนี่ยนะครับเขาหากินกับผัง Matrix ได้อยู่แล้วเหมือนกับเรานี่แหละ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับอันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะถ้าผมพูดในมุมมองของ developer เนี่ยคือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปิดระบบนี้ถูกไหมครับปิดทำไมอ่ะในเมื่อเปิดไว้ก็ได้ตังค์คนบนโลกนี้นะครับมีพันล้านคนอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับวันที่ไม่มีคนสมัครเลยนั่นแหละวันนั้นนะครับค่อยว่ากันอันนี้คือในมุมมองของ dev นะที่ผมคิดว่าเขามองอย่างนี้ผมว่าประชากรบนโลกนี้ที่เข้าใจเรื่องคริปโตเข้าใจเรื่องเว็บ3เรื่อง Metaverse อะไรเงี้ยนะครับอนาคตก็จะเริ่มมาสนใจ MetFi แล้วก็สมัครกันเรื่อยๆนะครับจะต้องลองมาซื้อ NFT ของเขาตราบที่ระบบนี้ยัง run อยู่พวก dev เหล่านี้ยังได้เงินและได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำเยอะมากมหาศาล อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับให้เราไปคิด ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเราเราจะปิดไหมล่ะ ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยแล้วแพลตฟอร์มมันยังมีกำไรอยู่เรื่อยๆนะครับมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยปิดเพื่ออะไรอะนะครับปิดเพื่ออะไรครับคำตอบมันก็จะตอบในใจแล้วแหละเนาะว่ามันยังไง อันนี้ก็สืบเนื่องนะครับต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้เลยนะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Smart Contract โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยของ MetFi เนี่ยมันเป็น Smart Contract แล้วตัว MetFi เองก็เป็นเว็บ 3.0 ใครที่ไม่เข้าใจเรื่อง Smart Contract เนี่ยนะครับผมจะไม่ลงลึกเรื่อง Smart Contract แล้วกันนะครับ เพื่อนๆไป search หาใน YouTube ได้เลย พิมพ์คำว่า Smart Contract คืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ เอาวิดีโอที่แบบอธิบายเรื่อง Smart Contract ได้เข้าใจง่ายๆดีที่สุดนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ Smart Contract นะครับผมมันถูกเขียนลงไป ผมจะพูดคำสั่งให้ฟังง่ายๆคือว่ามันถูกเขียนลงไปว่าผมซื้อ NFT กุ้งกด buy ปุ๊บเนี่ยเงินนะครับจะถูกวิ่งไปที่ไหนบ้าง วิ่งเข้า Matrix นะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับต่อคนนั้นคนนี้คนนี้โยนให้คนนั้นคนนี้ตามสายตามสายตามระบบก็ว่าไป อีกส่วนหนึ่งนะครับไปโฮรอนะครับที่ matching bonus กับ fast start bonus กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปตามนี้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ถูกส่งไปที่ Treasury นะครับนะแล้วก็นำไป stake นะครับเอาเหรียญออกมานะฮะพวกนี้นะครับคำสั่งพวกนี้นะครับมันถูกเขียนเป็น smart contract ตอนที่เขาเอา smart contract เนี้ยลงไปในบล็อกเชนเนี่ยนั่นคือจบแล้วคำสั่งพวกนี้นะครับจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อีก จะไม่สามารถแก้ไขได้อีก ทุกครั้งที่เราไปกดซื้อ NFT ปุ๊บเนี่ยนะครับ smart contract พวกนี้มันจะทำงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปตามที่เขาเขียนไว้ วันนี้คืนดีเนี่ย dev เห็นบัญชีผมเนี่ยนะครับถือวาฬหลังค่อมนะครับเดือนหนึ่งเป็นล้านๆเลยเนี่ยนะครับอยู่ๆ dev จะมาเขียน smart contract ใหม่ว่าอ้าวโอเค เงินบัญชีผมเนี่ยวิ่งไปที่กระเป๋าเขานะ dev จะมาขโมยลูกทีมผมนะฮะจะไปเปลี่ยนลูกทีมผมนู่นนี่นั่นนะครับเปลี่ยนโครงสร้างผัง Matrix อะไรพวกนี้ทำไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด บัญชีเราเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน address ได้นะครับ address ที่รับเงินเนาะ address MetaMask เนี่ยเปลี่ยนกระเป๋า wallet รับเหรียญเนาะเออต้องพูดอย่างนี้เปลี่ยนกระเป๋า wallet รับเหรียญได้ เราเปลี่ยนได้ เพราะเขาเขียนมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะเปิดเว็บไซต์อะนะตั้งแต่ก่อนที่จะ run นะครับ แต่จะต้องถูกการ confirm นะครับจากผู้ถือครองล่าสุด อย่างบัญชีผมเนี่ยผมจะส่ง NFT เนี่ยไปให้คนอื่นเนี่ยได้นะครับ ก็คือใน MetaMask ของเราต้องถูกเซ็นลายเซ็นก่อนยืนยันเนาะแล้วเราต้องเป็นผู้โอนเอง สิ่งเหล่านี้นะครับ developer เนี่ยเขามาแก้ไขไม่ได้นะครับ คือเขาเขียนมาแล้ว โอเคครับ เพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่าถ้าจากแผนผังเนี้ยนะครับ MetFi มันไม่มีเจ้าของ คือทาง dev เนี่ยเขาพยายามสื่อสารให้เราอย่างนั้นนะครับเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าเขาจริงใจนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงใจนะ มันไม่เล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้หรอก ถูกไหมฮะ คือแบบทำออกมาแบบสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ในทุกๆรายละเอียด อีกจุดหนึ่งนะครับที่ dev เนี่ยนะครับเขาจะเอาเงินออกไปได้เนี่ยก็คือในส่วนของ Treasury เงินกองกลางนะครับที่เขาจะเอาไปลงทุนใน Metaverse นะครับใน DeFi 2.0 ในเว็บ 3 อะไรพวกนี้เงินส่วนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ dev เขาสามารถที่จะเอาออกไปได้ แล้วมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะมากนะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันแค่ 15% นะ 15% เองมันไม่ใช่นะครับ มันถูกส่งเข้าผัง Matrix เลย 50% ก็จริง แต่ไอ้ที่มันไปโฮรออยู่ใน Matching Bonus กับ Fast Start Bonus เนี่ยคือมันจะมีสักกี่คนนะครับที่ทำเงื่อนไข Matching Bonus กับ Fast Start เนี่ยผ่าน คุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วคุณทำ Fast Start Bonus กับ Matching Bonus ไม่ผ่านเนี่ยไอ้ส่วน 35% ตรงเนี้ย จะถูกส่งมาเก็บที่ MetFi Treasury เข้ากองกลาง ผมบอกแล้วว่า Developer เขาตั้งใจให้แพลตฟอร์มนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเว็บ 3.0 ระบบ DAO ของแท้เลยนะ ทีนี้นะครับจุดที่มันทำให้เราน่าจะชื่นใจขึ้นมาอีกอย่างก็คือว่าเงินในส่วน MetFi Treasury เนี่ยก็คือถูกควบคุมด้วย Smart Contract ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว ตั้งแต่รันระบบ Smart Contract ตัวนี้เขียนให้ว่าทาง Developer เนี่ยนะครับจะนำเงินออกไปใช้ต่างๆ ได้เนี่ยจะต้องผ่านการโหวตเท่านั้น คือ Dev เองเขาไม่สามารถที่จะแก้ไข Smart Contract ตรงนี้ได้นะครับ เงินที่ทาง Dev จะนำออกไปใช้ได้ จะไปลงทุน Metaverse อย่าง Big Time อย่างเงี้ยจะไปลง DeFi จะไปทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ จะต้องมาโหวตก่อนนะครับ จะต้องให้สมาชิกของพวกเราเนี่ยนะครับเข้าไปโหวตก่อน แล้วผลโหวตสำเร็จนะครับ เงินถึงจะออกไปได้ เขาไม่สามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้นะครับ นี่มันเลยทำให้ผมชอบ MetFi ชอบทีม Dev เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวก็โหวตทำไมเดี๋ยวก็โหวตเราไปดูกันนะ ทุกครั้งที่ทาง dev เนี่ยเขาจะเอาเงินออกไปใช้เนี่ยนะครับไปใช้ในโปรเจกต์ต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเขาจะต้องมาให้เราโหวตก่อน ก็โหวตนะครับขอเงินจำนวน 500,000 ดอลลาร์อย่างเงี้ยนะครับมี3 choice ให้เลือก 500,000 100,000นะครับ250,000ให้เรามาโหวตฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนนะครับที่ทำ MetFi เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติเนี่ยใครมีเพื่อนต่างชาติแล้วถือ NFT ตัวใหญ่ๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณมา connect แล้วเข้าร่วมโหวตตรงนี้มันจะเป็นการป้องกันไม่ให้ dev เนี่ยโกง คือไม่ให้ทาง dev เนี่ยเขาสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ออกไปได้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับสมมติว่าวันดีคืนดีให้กูอยากจะปิดว่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาตั้งโหวตนะเอาไปเลยสัก 10 ล้าน 10 ล้าน BUSD นะครับพัน MFI อะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนนะครับมันจำเป็นนะครับต้องเข้ามาร่วมโหวตนะครับมา connect ที่ Snapshot แล้วตัว Snapshot ก็เป็นระบบโหวตที่ถูกยอมรับทาง MetFi เขาไม่ใช่เจ้าของนะครับ Snapshot เนี่ยนะครับ Snapshot ก็เป็นเหมือน DAO นั่นแหละ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกต่างหากแล้วกันเรื่องของการมาสมัครที่ Snapshot ในเมื่อทุกคนเป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็ควรเป็นเจ้าของจริงๆนะฮะ นั่นก็สรุปว่านะครับเงินกองกลางเนี่ยนะครับจะถูกนำออกไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีผ่านการโหวตเท่านั้น นี่คือวิธีเดียวนะครับวิธีเดียวที่เงินตรงนี้จะถูกนำออกไปได้ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินนะครับที่เขาล็อกไว้นะครับใน Pancake นะครับ Pancake Liquidity Pool นะครับ Pancake Swap นะครับก็คือเขาล็อกเงินไว้ใน Liquidity เนี่ยนะครับ825 MFI นะครับคิดเป็นเงินเนี่ยนะครับ209 ล้านบาทอ่ะ200 กว่าล้านบาทแล้วกันเนาะอันเนี้ยล็อก 5 ปี ตัวนี้เขาล็อกไว้สำหรับการเพิ่มสภาพคล่องนะครับให้กับ Liquidity Pool ของเขานะครับก็คอยพยุงราคาเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอที่พาไปดูว่าเหรียญเนี่ยมันถูกล็อกยังไงนะครับคือตรงนี้นะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้ พวก dev เนี่ยจะเอาเงินตรงนี้นะครับตรงที่ล็อกไว้เนี่ยนะครับ825 MFI กับ 750,000 BUSD เนี่ยไปใช้ได้เนี่ยนะครับหลังจาก 5 ปีนะครับหลังจาก 5 ปีเท่านั้นนะครับแล้วพอปลดล็อก 5 ปีเนี่ยมันจะถูกเด้งกลับมาที่ MetFi Treasury อีกทีหนึ่งนะครับ คือต้องบอกนะครับว่าอันเนี้ยที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดจากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะก็คือไม่ต้องเชื่อผมนะครับให้คุณเชื่อตัวเองโอเคนะครับก็เช่นเคยนะอย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นไว้ในวิดีโอนะครับวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม MetFi นะครับอย่างที่ผมพูดในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าจะเป็น NFT นะครับมันมีความเสี่ยงที่สูงมากยังไงก็พิจารณาให้รอบคอบนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะนะครับก่อนตัดสินใจที่จะลงทุนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ถูกใจนะครับ1คอมเมนต์กำลังใจแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ